สวัสดีค่ะ วันนี้อิงมาให้เทคนิคในการเทรดตลาด sideway นะคะ ซึ่งเกิดบ่อยมากๆเลยในการเทรดทองนะคะ โดยเฉพาะใน Time Frame M5 M15 ค่ะ ก็สามารถทำกำไรได้แล้วนะคะ หลัก 500 จุดเนี่ยเป็นไปได้นะคะ ส่วนถ้าเกิด sideway ใน Time Frame ใหญ่ๆ M30 H1 อย่างเงี้ยทำกำไรได้เป็นพันจุดเลยนะคะ แล้ววันนี้กราฟที่เราเห็นเนี่ยคือ sideway แบบมังกรค่ะ แบบปากอ้านะคะ อิงจะชอบเรียกว่าน้องมังกรนะคะ ถ้าเป็นน้องมังกรพ่นไฟแบบนี้นะคะนี่เป็น sideway ที่น้องอ้าปากออกไปแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นมังกรพ่นไฟแบบนี้นะคะ วิธีก็คือว่าน้องจะ sideway ไปตามนี้ให้เราตีกรอบน้องไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราตีตรงกลางค่ะ นี่ตีเส้นกลางของน้องที่น้องชอบมาเบรกประมาณนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ถ้าน้องย้อนกลับไปมาเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ อันนี้คือการ sideway ของน้องค่ะ ขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้นก็สูง ลงก็ต่ำ ขึ้นก็สูงขึ้น แล้วก็ลงก็ต่ำลงแบบนี้นะคะ ให้เราตีเส้นตรงกลางนี้ไว้ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องหลุดตรงกลางแกนกลางนี้มาได้ เหมือนตอนนี้นะคะ น้องหลุดแกนกลางตรงนี้มาได้ แล้วขึ้นไปปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถ sell ลงมามองได้ว่าเดี๋ยวน้องจะลงมาต่อค่ะ และจุด TP ของเราก็คือขั้นต่ำก็คือที่ low เดิมนะคะ แล้วถ้าจะให้ดีก็คือรอหลุด low ก่อนแบบนี้นะคะ ส่วนถ้าสมมุติถ้าน้องจะขึ้นไปสังเกตดูว่าการที่น้องจะขึ้นไปเนี่ย น้องก็จะพุ่งทะลุเส้นกลางไปได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นจุดเทรดของเราก็คือว่า ถ้าเราตีเส้นตรงกลางนี้ไว้ ถ้าเราได้ sell ลงมาข้างบนแล้วน้องหลุดเส้นตรงกลางนี้ได้ เด้ง sell ลงมาได้ต่อค่ะ แต่ถ้าสมมุติน้องหลุดตรงกลางนี้ไม่ได้ แล้วขึ้นไปเป็นสีเขียวต่อไปอีก เราก็จะต้อง buy ตามขึ้นไปแบบนี้นะคะ อันนี้คือเทคนิคการเทรดค่ะ แล้วออเดอร์จริงๆที่เกิดขึ้นในกลุ่มก็มีตามหลังคลิปเลย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเขาเทรดกันยังไง